สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่องส่องพระนะครับคิวห้วยยางนะครับ ก็พามาชม เป็นเหรียญ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ วันนี้ผมพามาชมเป็นเหรียญเนื้อหลักเลยนะครับ ก็คือเนื้อทองคำนะครับ เป็นรุ่นไตรมาสห้าเก้านะครับเก้าสิบห้านะครับ ในวาระครบรอบเก้าสิบห้านะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะ ก็เป็นเขาชื่อชื่อรุ่นก็คือรุ่นรวยรวยรวยเก้าสิบห้านะครับห้าสิบเก้าไตรมาสนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเหรียญเนื้อทองคำเนี่ยนะครับ ก็เล่นหากันหลักแสนนะครับ ผมรับซื้อหลักแสนขึ้นไปนะครับ มีสามารถส่งมารูปหาผมได้เลยนะครับ ก็วันนี้จะพาไปชมนะครับ ไม่ค่อยได้ลงพระเนื้อหลักนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ เหรียญเปล่าๆกันก่อนเลยนะครับ น้ำหนักนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า กรัมนะครับ สิบห้าจุดหก กรัม สิบห้าจุดสาม กรัม ก็แล้วแต่เหรียญนะนะครับ โดยประมาณจะ สิบห้า กรัมขึ้นนะครับ ก็ประมาณทองหนึ่งบาทนั่นเองนะครับ ดูความสวยงามนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็น อ่า เนื้อนี้จะเป็นทองคำ ผิวจะเป็นกระจกนะครับ นี่ ก็จะมีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดดาวที่หูเหรียญนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นโค้ดเก้าห้านะครับ ด้านขวาเป็นโค้ดยันนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ความสวยงามก่อน นี่นะ อ่า ทีนี้ด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะ เป็น มีโค้ดกำกับ นั่นคือโค้ดตัวเลขนะครับ โค้ดตัวเลขจะอยู่ด้านขวามือนะนะครับสำหรับเหรียญเนื้อทองคำนะครับ ถ้าเป็นเนื้ออื่นนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อย่างเช่นเนื้อเงินเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ต่อโค้ดรวยกำกับ สำหรับเนื้อเงิน ไม่ลงยานะ ถึงจะตอกโค้ดรวยกำกับนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินที่ลงยาจะไม่ได้ตอกโค้ดรวยกำกับแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูลงยาแดงนะครับ จะไม่ได้ตอกโค้ดรวยกำกับนะครับ เขาต่อกำกับเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเนื้อเงินต่อกำกับเพื่อจะได้ดู ให้แตกต่างจากเนื้ออัลปาก้านะครับสำหรับเนื้อเงินนะนะครับ ในความคิดผมนะครับ คิดว่าแบบนั้นนะครับ ไม่นั้นเนื้อมันจะใกล้เคียงกันมากนะนะครับ เนื้อเงินกับอัลปาก้านะครับ เนื้อเงินเลยต้องต่อคำว่ารวยกำกับนะครับ อ่ะ มาดูทองคำกันต่อนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ผมรับเช่าหลักแสนขึ้นนะ แบบนี้นะครับ มีเก๊นะ ดูให้ดีนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ มาจุดดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับโอ้โห นะครับเนื้อทองคำเนี่ยเป็นเนื้อที่อ่อนนะครับ โดนไม่ได้เลยนะโดนนี่เนื้อบุบเลยนะครับ เห็นไรผมไหมติดชัดเจนนะครับนี่นะเพราะว่า พวกนี้นะครับจะติดดีกว่าเนื้อทองแดงอีกนะ นะครับเหรียญความคมชัดเนี่ยผมคิดว่าจะ ชัดเจนกว่าเนื้อทองแดงนะครับ ทุกชัดเจนกว่าแทบทุกเนื้อเลยนะครับทองคำนี่ มันนิ่มนะครับทองคำอ่ะ นี่เล็บมือติดชัดเจนนะครับก็โดยรวมก็เหมือนเหมือนทุกเนื้อนะครับ อาจจะคมกว่าด้วยนะครับนี่เล็บนิ้วมือติดชัดเจนนะครับ เส้นผมเนี่ยชัดเจนสุดๆเลยนะครับดู อ่านะครับโอ้โหผิว สวยงามมากนะนี่นะครับ ขอบตัดเหรียญนะครับ ขอบตัดเป็นตัวตัด ตัดขาดนะครับนี่นะ ตัดขาดเลยนะครับ นี่ ขอบตัด ตัดแบบฉีกขาดนะครับ อ่านะครับ มีมีตรงเขาเรียกว่าเป็นรอยนี่ด้านข้างนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ตัดฉีกขาดทั้งเหรียญเลยปะเดี๋ยวดูก่อนนะ เนื้อเพราะเนื้อทองคำมันนิ่มนะครับ ตัวตัดมันค่อนข้างที่จะคมด้วยนะครับตัวตัดยุคใหม่นะครับ กินประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ละเหรียญก็ อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่า เนื้อทองคำค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ ตัวตัดเลยตัดได้คมนะครับแล้วก็กินแทบสุดเลยนะครับ นี่นะกินแทบสุดมีดเลยนะครับสำหรับตัวตัดเนื้อทองคำนะครับ ผมดันอีกเหรียญหนึ่งก็ดันไปเลี่ยมแล้วนะครับจะให้ดูว่าขอบตัดกินแบบไหนนะก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับกินแทบสุดมีดเพราะว่าเนื้อทองคำมันนิ่มนะครับ ตัวตัดยุคใหม่นี้ค่อนข้างที่จะคมนะครับนี่นะ อ่า ด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ครับเท้าไก่นะครับนี่เท้าไก่เรียวคมนะครับนี่นะ บล็อกเนื้อทองคำเนี่ยเท้าไก่เรียวคมทุกเหรียญนะนี่ครับ เรียวคม สันขอบเหรียญนี่เรียบตึงเห็นไหมครับ ไม่มีผิวแบบ รอยตะไบแต่งไม่มีนะครับต้องเรียบตึงอย่างนี้นะครับ เรียบตึงทั้งเหรียญนะครับ นี่ มีเส้นซ้อนบริเวณขอบเหรียญนะครับเส้นวิ่งนี่ นะครับแต่ไม่ใช่เป็นรอยตะไบนะนี่ เดี๋ยวดูอีกเหรียญว่ามีไหมนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะ มีทุกเหรียญนะนี่นะครับ เส้นวิ่งนะครับกระแสวิ่งวิ่งด้านข้างเหรียญนะครับอาจจะดูไม่ชัดต้องมาดูที่เหรียญนี้ นี่ครับ ถ้าเราตะแคงดูเราจะเห็นนะครับ มือสั่นต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหนี่ เส้นเส้นวิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดจ่ายตังค์ได้นะครับเนื้อทองคำ นี่นะครับ โดยรวมก็พิจารณานะครับ หน้าหลังนะครับ น้ำหนักเหรียญนะครับสำคัญคือน้ำหนักเหรียญนะ อยู่ในเกณฑ์สิบห้ากรัมนะครับถึงสิบห้ากรัม ปลายๆนะนะครับ ลองเอาเวลาจะซื้อขายก็ลองเอาเครื่องชั่งไว้ด้วยก็ได้นะครับ น้ำหนักทองคำหนึ่งบาทนะครับนี่นะ อ่าสวยๆผมรับเช่าหลักแสนสามารถส่งรูปมาขายผมได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญไตรมาสเนื้อทองคำนะครับเอามาให้รับชมความสวยงามนะครับเดี๋ยวเผื่อใครอยากเช่าซื้อขายนะครับส่งมาที่ผมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ